โหเธอ เรื่องใหญ่มาก นี่ไทยเราจะได้เป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ครั้งแรกเลยนะ
ใช่เลย ครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลย ตื่นเต้นมาก
22 สิงหาถึง 7 กันยาปี 68 เตรียมเสียงกรี๊ดเลยนี่มันแบบมหกรรมลูกยางหญิงระดับโลกของจริง
ใช่ใช่พวกเราก็เลยแบบไปขุดข้อมูลมาให้เลยนะ แน่น ๆ จากหลายที่เลย
อ่าฮะ จากไหนบ้างอะ
ก็มี PPTV HD 36 TV5 HD ช่อง YouTube ดัง ๆ อย่างเตะติดเทรนด์กับต้องพัฒนีอ๋อมีวิกิพีเดียด้วยนะ
อืม
แล้วก็ Line Today สนุกไทย PBS คือคัดมาแล้วว่าเด็ดจริง
เลิศงั้นวันนี้เรามาเจาะลึก 14 สาวนักตบทีมชาติไทยชุดนี้กันดีกว่าเนอะ
จัดไป
โดยเฉพาะดาวรุ่งที่แบบโอ้โห ฟอร์มกำลังมาแรงมาก แล้วก็มาดูกันหน่อยว่า ในฐานะเจ้าภาพเนี่ย โอกาสเราจะปังแค่ไหน
เอาเลยเอาเลย
อ่ะ รายชื่อที่ประกาศมาก็มีตัวเก่านำทีมเยอะเลยนะ ทั้งพี่เพียวอัชราพร บุมบิ่มชัชชุออน พี่แนนทัดดาว พี่แป้นเปียนุช พี่ชมพู่พรพันธ์คือแบบประสบการณ์แน่น
ใช่เลย แล้วพอผสมกับดาวรุ่งฟอร์มสดนี่แหละ ที่น่าสนใจมาก
ๆ ใครน่าจับตาเป็นพิเศษบ้างอะที่เขาว่ากัน
ๆ จุดที่แบบ peak ๆเลยนะ จากข้อมูล PPTV เขาไฮไลท์ดาวรุ่งไว้ 2 คนเลย
อ่ะฮะ
คนแรก น้องเฟิร์น วริศราศรีทาเลิศ ตำแหน่งหัวเสา อายุแค่ 19 เอง สูง 173
โห 19 เองเหรอ
ใช่ แต่แจ้งเกิดเปรี้ยงเลยนะ ใน VNL 2025 ที่ผ่านมา คือเล่นฉลาด ตบคม ถึงตัวอาจจะไม่สูงมาก แต่หาช่องเก่งมาก แล้วเพิ่งพาสุพรีมคว้าแชมป์ไทยลีกมาสดๆ ร้อนๆเลย
โห เด็กคนนี้ของจริง เก่งมากอะอายุแค่นี้เอง แล้วอีกคนล่ะ
อีกคนนี่มีฉายาแล้วนะ น้องเอ๋ยกัลยารัตน์คำวง ตำแหน่งลิเบโรหรือตัวรับอิสระ อายุ 20 สูง 168
ฉายาว่าอะไรอะ
เขาว่าว่าเป็นพี่วรรณาบัวแก้วสองเลยนะ
โห ขนาดนั้นเลย
ใช่ เพราะสไตล์คล้ายกันมาก คือคล่องแคล่ว บอลแรกเป๊ะ บอลขุดนี่เหนียวสุดๆ แล้วใจสู้มาก พอได้โอกาสใน VNL 2025 ครั้งแรก ก็ทำได้ดีเลยแหละ น่าประทับใจ
ป๊าด มีดาวรุ่งเก่งๆ มาเสริมทัพแบบนี้ก็น่าลุ้นขึ้นเยอะเลย แต่ว่านะ แอบเห็นเหมือนกันว่า ฟอร์มทีมเราใน VNL 2025 ที่ผ่านมามันดูยังไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่ ชนะนัดเดียวเอง จบรองบ๊วยอีก
อืม ใช่ใช่
ทีนี้พอมาเจอศึกใหญ่ระดับโลก แถมเป็นเจ้าภาพอีกความกดดันมันจะขนาดไหนเนี่ย
ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลย ข้อมูลจากเตติดเทรนด์กับสนุกเขาก็วิเคราะห์คล้าย ๆ กันนะว่า การเป็นเจ้าภาพเนี่ยมันเหมือนดาบสองคม
อืม ยังไงอะ
คือโอกาสก็คือเสียงเชียร์กระหึ่มสนามเลยใช่ป่ะ แต่แรงกดดันมันก็มหาศาลเหมือนกัน เพราะทุกสายตาจับจ้องเลย
นั่นสิ
แต่เรื่องฟอร์ม VNL เนี่ยก็มีอีกมุมมองนะว่า อาจจะเป็นช่วงที่โค้ชออสเกียรติพงศ์ที่เพิ่งกลับมาคุมทีมในรอบ 9 ปีกำลังทดลองผู้เล่น ทดลองแท็กติกใหม่อยู่หรือเปล่า
อ๋อ ก็เป็นไปได้
ใช่ อาจจะแบบเก็บของดีไว้รอปล่อยในชิงแชมป์โลกก็ได้ ใครจะรู้อ้อแล้วที่เราได้แข่งเนี่ย คือเราได้สิทธิ์ซ้อนกันเลยนะ ทั้งเจ้าภาพ ทั้งแชมป์เอเชีย AVC 2023 ด้วย
อ๋อ เข้าใจละ คือยังไงก็ได้แข่งการันตีแน่นอน
ใช่เลย
แล้วรอบแรกกลุ่ม A เราเจอใครบ้างนะ เนเธอร์แลนด์ สวีเดน อียิปต์ ถือว่าหนักไหมอะหรือพอไหว
ก็ไม่เบานะ แต่ก็ไม่ถึงกับหินจนเกินไป สื่ออย่างสนุกเขาคำนวณโอกาสเข้ารอบ 16 ทีมไว้
อ่าฮะ ว่าไงบ้าง
เนเธอร์แลนด์เนี่ยเต็งหนึ่งเลย โอกาส 71.83%
โห เยอะนะ
ส่วนไทยเรานี่เต็ง 2 นะ โอกาส 57.21%
เฮ้ย เต็งสองเลยเหรอ
ใช่ ตามมาด้วยสวีเดน 42.39%แล้วก็อียิปต์ 8.99%ก็ถือว่าโอกาสผ่านเข้ารอบต่อไปของเราค่อนข้างสูงเลยแหละ
เฮ้ย มีลุ้นเข้ารอบสองแล้วเนี่ย แล้วถ้าเข้ารอบไปได้จะไปเจอใครต่อ หนักกว่าเดิมปะ
ถ้าเข้ารอบ 16 ทีมได้เนี่ย งานจะเริ่มหนักขึ้นละ อาจจะไปเจอสายแข็งอย่างญี่ปุ่นหรือเซอร์เบีย
อืม
ถ้าเจอญี่ปุ่นก็ยังพอลุ้นนะ สู้กันสนุกแน่ เพราะรู้ทางกันดีอยู่แล้ว
ใช่ใช่เจอบ่อย
แต่ถ้าเจอเซอร์เบียเนี่ย อันนี้ต้องยอมรับว่าหนักจริง สูงใหญ่ บล็อกดีมาก ระบบทีมเขาแน่นสุด
อืม ก็ต้องสู้ทีละแต้มทีละแมตช์ไปเนาะ มีอีกเรื่องที่แฟนๆ ในช่องวอลเลย์บอลเขาคุยกันเยอะมากเลย
เรื่องอะไรเหรอ
เรื่องเอาบีหลังตัวเก่งอย่างบีมพิมพิชยากับโมเมธนัชชา ลงเล่นพร้อมกันในสนามเลย อันนี้มันแบบเป็นไปได้จริงเหรอในทางแท็กติก
อืม เรื่องนี้โค้ชคุงก้นคิดหนักเลยล่ะ เพราะการจะโยกผู้เล่นโดยเฉพาะจากบีหลัง ที่เน้นตบทำแต้มเป็นหลักมาเล่นหัวเสาที่ต้องรับบอลแรกด้วยเนี่ย มันต้องใช้เวลาปรับตัวเยอะมากเลยนะ
อืม จริง
อย่างที่โค้ชหนึ่งฤติชัยวิเคราะห์ในช่องวอลเลย์บอลนั่นแหละว่ามันท้าทายสุดๆ การมีบีหลังเก่งๆสองคนในทีมมันดีมากนะ เพราะช่วยแบ่งเบาภาระ สลับกันลงได้ถ้าคนหนึ่งฟอร์มตกหรือโดนจับทางได้
ใช่ใช่
แต่จะให้ลงพร้อมกันเลยอาจจะต้องดูสถานการณ์หน้างานจริง ๆ ว่ามัน work แค่ไหน
get เลย คือให้เล่นตำแหน่งถนัดน่าจะชัวร์สุด แล้วค่อยสลับกันตามแผนของโค้ชออสซึ่งการกลับมาของโค้ชออสรอบเนี้ยเป้าหมายหลักก็คือเตรียมทีมสำหรับชิงแชมป์โลกโดยเฉพาะอยู่แล้วใช่ไหม
ถูกต้องเลย การแข่งรายการก่อนหน้านี้อย่าง CV League ที่ผ่านมา ก็เหมือนเป็นเวทีให้ทดลองทีม ทดลองแท็กติก ให้ดาวรุ่งได้เก็บประสบการณ์ ก่อนจะมาถึงทัวร์นาเมนต์สำคัญที่สุดในบ้านเรานี่แหละ
โอเค สรุปง่ายๆเลยนะศึกชิงแชมป์โลกครั้งนี้ในบ้านเราเนี่ย มันคือบทพิสูจน์สำคัญเลย ของวอลเลย์บอลหญิงไทยยุคใหม่
ใช่เลย ทั้งเรื่องฟอร์ม การรับมือกับความกดดันมหาศาล
แล้วก็การผสมผสานผู้เล่นต่างรุ่นด้วย แต่ดูจากข้อมูลทั้งหมดแล้ว ก็แอบมีหวังลึกๆนะ ว่าเราจะสร้างประวัติศาสตร์ในบ้านตัวเองได้
ใช่เลย และประเด็นที่อยากชวนให้คิดตามกันต่อก็คือ ภายใต้ความคาดหวัง และแรงกดดันทั้งหมดนี้เนี่ยสาวไทยของเราจะเปลี่ยนเสียงเชียร์ในสนาม ให้กลายเป็นพลังบวกกับฝีมือ และทีมเวิร์กที่ลงตัว จนสร้างผลงานสุดปังให้คนไทยได้เฮกันทั้งประเทศได้หรือเปล่า อันนี้น่าติดตามสุดๆ จริง ๆ นะ
ฟังคลิปแล้วเนื้อหาโดนใจชอบแบบนี้ แชร์คลิปนี้ ติดตามคลิปใหม่ๆจากช่องนี้ได้เลยนะคะ กดติดตามช่องแบบสั่นกระดิ่งได้เลยค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ